กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ NXT วันที่ 30 มกราคมปี 2024 นะครับวันนี้นะครับเรื่องราวใน NXT เนี่ยก็จะมี Tag Team Classic รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงเนี่ยก็จะไปเจอกันใน Vengeance การปิดโรงเรียนของ Chase U University นะครับแล้วก็การเผชิญหน้ากันของ Trick Williams กับ Ilja Dragunov วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับคู่แรกเริ่มมาด้วย Tag Team Classic ครับ Carmelo Hayes Trick Williams เจอกับ LWO ตัวแมตช์ถือว่าออกมาดีเลยครับทุกคน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างใส่ท่าต่างๆได้มากมายนะครับรวมทั้งความเร็วของแมตช์เนี่ยก็ทำได้ดี จังหวะโต้กลับเนี่ยคือถ้าเผลอก็โดนเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานดี แต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับในแมตช์มันดูแท็กกันง่ายไปหน่อยครับเหมือนกับว่าไม่ได้มีการคุมเกมไม่มีการครองความได้เปรียบเอาไว้เท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวแมตช์ก็ถือว่าสนุกดีตอนจบทริกวิลเลียมกระโดดแทงเข่ากดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับหลังจบแมตช์นะครับโอบาเฟมี่เนี่ยออกมาลอบทำร้าย LWO จนดากอนลีเนี่ยออกมาช่วยแต่ว่าก็โดนกระทืบไปอีกคน ตัดภาพมาที่ริชฮอลแลนด์กับเล็กซี่คิงนะครับเข้ามาหาเอวาเรนเพื่อหาโอกาสให้กับตัวเองแต่ว่าเอวาเรนเนี่ยให้ทั้งสองคนสู้กันในคืนนี้ ตัดภาพมาคู่2นะครับร็อกเซนเปเรสเจอกับทาทัมแพ็กซี่ ตัวแมตช์โอเคนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีลูกเล่นในการปล้ำที่ใช้ได้ทาทัมแพ็กซี่เนี่ยพยายามสร้างความประทับใจให้กับไลล่าวาคิเลียนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็พลาดท่าไปในที่สุดตอนจบครับร็อกเซนเปเรสใส่ Pop Rock กดนับ3เอาชนะไป ตัดภาพมาคู่3นะครับอิเล็กตาโลเปสเจอกับโลล่าไวส์ ตัวแมตช์เนี่ยดูงงๆพอสมควรทุกคนเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับมันก็เลยมีช่วงเงอะๆงะๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆแต่พอช่วง spot เนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเคไม่แย่จนเกินไปแต่พอบทจะจบแมตช์ก็ชนะกันแบบดื้อๆนะครับตอนจบโลล่าไวท์เนี่ยหมุนเตะกดนับ3เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ไดแจ็คกับโจเกรซี่นะครับโจเกรซี่บอกว่า นี่คือที่ที่นายใช้ความคิดงั้นเหรอ ฉันรู้ว่านายคือคนที่รักษาความยุติธรรมที่ดีแต่ว่าฉันไม่มีอะไรที่ต้องการหรือเสียดายในชีวิตเลย ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะบอกนายว่าไม่ว่านายจะทำอะไรนายก็ขู่ฉันไม่ได้ และถ้านายไม่เข้าใจฉันจะคลานกลับมาหานายทุกครั้งทุกที่ทุกเวลา ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะซัดกันนะครับตัดภาพมาคู่4นะครับ Lexis King เจอกับ Ridge Holland ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือพอริชฮอลแลนด์เนี่ยลดความเร็วในการปล้ำลง มันก็ดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับ ดูทรงพลังมากขึ้น รวมทั้งเลซิสคิงครับที่ใช้ character ในการปล้ำเป็นหลักเนี่ยก็ทำให้ตัวแมตช์ดูดีมีสีสัน ไม่ได้น่าเบื่อจนเกินไป แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับตัวแมตช์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นหรือว่าสนุกสักเท่าไหร่ ระหว่างแมตช์นะครับกาลัสเนี่ยเข้ามาป่วน ตอนจบครับเล็กซิสคิงเนี่ยใส่ Coronation กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับกาลัสเนี่ยเอาเก้าอี้ขึ้นมาตีขาริชฮอลแลนด์ครับจบด้วยความทรมาน ตัดภาพมาที่กลุ่มของ Chase U University นะครับที่ออกมาล่ำลาผู้คน อาเดเชสบอกว่า มันเหมือนกับเมื่อวานนี้เองที่ฉันเพิ่งก่อตั้งมหาลัยต่อโลกใบนี้ มันยากสำหรับฉันมากในตอนที่มันล่มสลาย ฉันทำให้โรงเรียนนี้เนี่ยกลายเป็นบ้านของทุกคน และทำให้มันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน NXT มันคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของพวกเรา ฉันโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองที่ทำให้มหาลัยเนี่ยจะต้องปิดไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพวกคุณทุกคน ดุคฮัสซันบอกว่าคุณเชส คุณคือคนที่ทำให้ผมคิดได้ เมื่อผมเข้ามาในมหาลัยนี้ มันทำให้ผมเปลี่ยนไป เมื่อคุณได้ให้โอกาสผมในการเป็นแชมป์ นั่นคือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตผม ผมอยากให้ทุกคนจดจำช่วงเวลาของพวกเราในแง่บวก นั่นเป็นเหตุผลที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อจดจำว่าพวกเราเป็นใคร ก่อนที่อันเดเชจะบอกลาทุกคนนะครับ เจสซี่เจนกับเทียฮิลก็เปิดตัวออกมา เจสซี่เจนบอกว่า Professor คุณอยากจะพูดอะไรก็พูด ฉันไม่ได้เข้าร่วม University ตั้งแต่แรกหรอกนะ ฉันอาจจะพูดบางอย่างที่มันเลวร้าย แต่ว่าตั้งแต่ฉันเข้ามาที่นี่ ฉันเห็นว่าคุณเนี่ยมอบเส้นทางชีวิตให้กับผู้คนมากมาย เพราะงั้นเจสซี่เจนคนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย เพราะงั้นตอนที่ฉันเห็นว่ามหาลัยนี้มีปัญหา ฉันจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ฉันเลยมองหาวิธีแก้ไขขึ้นมา คุณเชส เราจะไม่บอกลามหาลัยในคืนนี้ ให้ฉันแนะนำนักเรียนใหม่ของ Chase University นักเรียนใหม่พวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้มหาลัยยังอยู่ แต่มันจะทำให้พวกเราเนี่ยไปยังดินแดนแห่งสัญญา มหาลัยของพวกเราจะไม่ถูกขาย แต่พวกเราจะยกระดับมหาลัยขึ้นไป ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับ ฟอลลอนแฮนลี่เจอกับอีอันนาเกรสนะครับ ตัวแมตช์โอเค ถึงแม้ตัวแมตช์เนี่ยมันจะนานนะครับ แต่เหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยจังหวะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันมีหลาย ๆ ช่วงที่ยังไม่ค่อย clean มันมีจังหวะที่ยึกยักกันอยู่พอสมควร มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ค่อยมีความน่าสนใจ รวมทั้งตลอดทั้งแมตช์นะครับ มันยังเน้นไปที่แค่การชกต่อยเป็นหลัก ไม่ได้มีท่าทุ่มอะไรให้เรา enjoy ได้ ระหว่างแมตช์นะครับเรดเลเจนด์เนี่ยเข้ามาป่วน ตอนจบอาริอาน่าเกสเนี่ยรวบกดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ไดแจ็คกับโจเกรซี่นะครับ ไดแจ็คเนี่ยถีบโจเกรซี่ตกลงมาจากหลังคา ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ โนเวนดาเจอกับวอมเวกเนอร์ ตัวแมตช์ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเท่าไหร่ทุกคนเอาจริงๆตามกฎกติกาของแมตช์นี้นะครับที่มันแบ่งเป็นยกๆเนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อมากๆครับ คือด้วยความที่มันต้องพักและมันต้องมีการนับแต้มเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์จบแบบแปลกๆเสมอนะครับและมักจะไปไม่สุดตลอด ตอนจบโนเวนดาเนี่ยรวบกดเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ตัดภาพมาที่ไดแจ็คอีกครั้งนะครับไดอาแจ็คบอกเอวาเรนว่าอยากเจอโจเกรซี่แบบไม่มีกฎกติกา โจเกรซี่โผล่ขึ้นมารับคำท้านะครับ ตัดภาพมาที่การเผชิญหน้ากันของทริกวิลเลียมแล้วก็อีลิชาดากูนอฟ ดากูนอฟเนี่ยบอกว่า นายพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้วใช่ไหมทริก เชื่อฉันเถอะ ฉันเองก็เหมือนกัน พวกเราจะอัดกันจนยับในวันอาทิตย์นี้ ทริกวิลเลียมบอกว่า มันอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้ ดากูนอฟ ฉันว่านายมีอะไรบางอย่าง ฉันว่านายเนี่ยเป็นพวกที่ทำอะไรก็ได้เพื่อให้อยู่บนจุดสูงสุด นายอาจจะเคารพและกังวลในตัวฉัน จนทำให้นายจะต้องระวังตัวมากขึ้น นายเล่นเกมกับฉันตลอดเวลา ดากูนอฟบอกว่า นี่นายออกมาเพื่อที่จะพูดเรื่องพวกนี้เหรอ ฉันสร้างทุกอย่างด้วยการถวายร่างกายของฉัน ฉันผลักดันทุกอย่างให้สูงขึ้นไปอีกระดับ รวมทั้งตัวนายด้วย นั่นคือสิ่งที่ฉันทำมาตลอด ฉันไม่ได้บังคับให้นายรับคำท้าของฉัน ฉันต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยหรือไง ใช่ ฉันเองก็มีเล่ห์เหลี่ยม แต่ฉันใช้มันกับบารอนคอร์บิน เพราะว่าหมอนั่นเนี่ยทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่มันเป็นความผิดของฉันหรอวะที่นายประสบความสำเร็จ ฉันผิดเหรอที่นายชนะทัวร์นาเมนต์ ไม่แน่ นายอาจจะต้องดูเมโลให้ดีมากกว่ามั้ง เพราะใน Royal Rumble เนี่ยเขาต้องการช่วงเวลาที่เฉิดฉาย และมันไม่มีนายตรงนั้น นายควรจะโฟกัสเรื่องของนายมากกว่า เพราะตอนนี้เนี่ยฉันมองว่านายไม่โฟกัสเลย นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องเชื่อใจใคร ถ้านายถามฉัน เรื่องราวของพวกเราเนี่ยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับนายมากกว่าที่เมโลทำซะอีก ที่ฉันพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าถ้านายลังเล ฉันจะฉีกนายเป็นชิ้นๆ ทริกวิลเลียมบอกว่า ไม่มีใครรวมทั้งนายด้วยจะทำลายสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาได้ ฉันไม่เหมือนคนเก่าที่นายเคยเจอ ตอนนี้ฉันกำลังพิสูจน์ว่าฉันคือใคร และคนที่ดีที่สุดจะชนะไป หลังพูดจบนะครับบอนเบเกอร์กับบารอนคอร์บินเนี่ยก็เข้ามารอบทำลายทั้งสองคน ก่อนที่คาเมโลเฮจะเปิดตัวออกมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับกาลาสเอาเก้าอี้ขึ้นมาตีขาริชฮอลแลนด์ เหตุการณ์ที่2นะครับเชสยูยังคงเปิดโรงเรียนต่อไป เหตุการณ์ที่3ครับไดแจ็คจะเจอกับโจเกรซี่แบบไม่มีกฎกติกา และเหตุการณ์ที่4นะครับบอนเบรเกอร์กับบารอนคอร์บินเนี่ยเข้ามาลอบทำร้ายทั้งสองคน ก่อนที่คาเมโลเฮจะเปิดตัวออกมาช่วย สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับ Tag Team Classic Tournament คาเมโลเฮทริกวิลเลียมเจอกับ LWO คาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2ร็อกเซนเปเรสเจอกับทาทัมแพ็กซี่นะครับร็อกเซนเปเรสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับอิเล็กตาโลเปสเจอกับโรลาไวส์โรลาไวส์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4ครับเล็กซิสคิงเจอกับริชฮอลแลนด์เล็กซิสคิงเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5ครับฟอลลอนแฮร์รี่เจอกับอาริอานาเกรสอาริอานาเกรสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่6ครับโนแวมดาเจอกับวอมเวกเนอร์โนแวมดาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นะครับ อันนี้เนี่ยก็ยังถือว่า NXT ทำแมตช์ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ คือมันมีแมตช์ที่สนุก แล้วก็มีแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับ คือมันค่อนข้างเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนในโชว์โชว์เดียว คือพวกที่สามารถโชว์ของได้เนี่ยก็มักจะทำแมตช์ได้ดี ส่วนพวกที่ยังปล้ำได้ไม่ดีนักเนี่ยตัวแมตช์ก็จะค่อนข้างธรรมดา หรือว่าไปในทางแย่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนนี้เนี่ยมันก็คงเป็นช่วงพัฒนาของ NXT นั่นแหละ แต่ในมุมหนึ่งนะครับเราก็มองว่ามันค่อนข้างแก้ปัญหาแบบมักง่ายไปหน่อยทุกคน ในกรณีของนักมวยปล้ำที่ปล้ำไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะคือให้นักมวยปล้ำเนี่ยออกไปต่อยกันเพื่อฆ่าเวลา แล้วก็หาคนมาขัดจังหวะให้มันจบๆไป หรือว่ารวบกดให้มันผ่านไปนะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่ามันค่อนข้างน่าเสียดาย เพราะว่าเอาจริงๆนะครับ NXT เนี่ยไม่ได้มี House Show หรือว่างานเยอะเหมือนกับนักมวยปล้ำค่ายหลัก มันก็น่าจะสามารถทำแมตช์5นาที 7 นาทีได้ โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือผมไม่ได้ต้องการสุดยอดแมตช์นะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะออกมาทุบๆกันแล้วก็จบแมตช์ไป ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ Chase University เนี่ยก็ได้นักเรียนเพิ่ม แล้วก็ยังคงรักษาโรงเรียนของพวกเขาเอาไว้ได้ แถมยังจะได้เข้าร่วม Vengeance Day ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร ส่วนในด้านของไดแจ็คกับโจเกรซี่นะฮะที่อัดกันแบบไม่มีกฎกติกา เรามองว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างน่าสนใจทุกคน คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ค่อนข้างบ้าเลือดนะครับ กล้าโดนกล้าเจ็บ มันก็อาจจะทำให้ตัวแมตช์นี้เนี่ยสนุกสนานขึ้นมา ส่วนในด้านของเมโลกับทริกวิลเลียมนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าแบบมันยังไม่หลุดจากเรื่องของความไว้ใจกันอีกเหรอ คือผมก็ไม่ได้ดู NXT มาสักพักแล้วนะครับ ไอเราก็นึกว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะจบลงไปแล้ว กลายเป็นว่ามันยังไม่จบครับ แล้วก็จะผูกปมมากขึ้นเรื่อยๆ คือเนื้อเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันหรือว่าอะไรเลยนะครับ มันนานจนเลยจุดนั้นมาแล้วอ่ะ มันเลยกลายเป็นความน่ารำคาญมากกว่า มันไม่ได้มีอะไรบีบคั้น หรือว่าทำให้เราเห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆนะครับ อารมณ์มันแบบเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงอัดกันให้จบๆไปเลยดีกว่า จะได้แยกย้ายกันไปทำอย่างอื่น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใช้เวลามาประมาณแบบโอ้โห 3-4 เดือนได้แล้วมั้งสำหรับเรื่องราวในตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ผมมองว่า LWO เนี่ยนะครับตอนที่อยู่ใน NXT ผมรู้สึกว่าเขา enjoy มากกว่าที่จะอยู่ใน SmackDown นะครับเวลาปล้ำเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันได้เป็นตัวของตัวเองมากกว่า พวกพี่แกเนี่ยตอนที่อยู่ใน SmackDown เหมือนถูกกดให้เป็น jobber ขี้กลัวทุกคนเดินตามต้อยๆนะครับปล้ำเรียบๆไม่งั้นเนี่ยมันจะเด่นเกินหน้าเกินตาตัวหลักอย่างคาริโต้ก็เป็นไปได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า2คนนี้เนี่ยจืดไปในค่ายหลักไปโดยปริยายนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่า NXT มันค่อนข้างไม่น่าดูเท่าไหร่ก็คือ มันมีตัวละครเยอะไปทุกคน คือมันเยอะไปหมดเลย เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยพยายามหา airtime ให้กับทุกคนนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยมันยังไม่ได้รับการบิวให้คนดูจดจำได้มาก่อน คือบางคนเนี่ยอยู่ดีๆโผล่มาก็มีเนื้อเรื่องเลย เป็นตัวใหม่ไม่ได้มีการแนะนำไม่ได้มีการทำอะไรที่เป็นจริงเป็นจัง โผล่มาก็มีเนื้อเรื่องเข้ามาแบบงงๆ แล้วอยู่ดีๆก็เข้ามามี spot อยู่ในทุกๆช่วง นะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยแม่งแทบจะมีคนขัดแมตช์แทบจะทุกช่วงในโชว์เลยทุกคน เราจะไม่ได้เห็นการต่อสู้กันแบบ fair fight เท่าไหร่ เราจะไม่ได้เห็นเรื่องราวของ1ต่อ1สักเท่าไหร่อ่ะ เรารู้สึกว่า เนื้อเรื่องของ NXT เนี่ยมันควรจะ build up ขึ้นมาทีละคน 2 คนก็พอนะครับค่อยๆขยับขึ้นมาทำให้คนจำได้ก่อน อันนี้เนี่ยคือมี 10 คนมันก็ใส่ 10 คน มันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับเนื้อเรื่องหลักสักเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆเนื้อเรื่องของแบบทริกวิลเลียมกับ ดากูนอฟเนี่ยมันมีเวลา airtime พอๆกับพวกเนื้อเรื่องของพวก นักมวยปล้ำที่ผมไม่รู้จักชื่อในเวลาใกล้ๆเคียงกันนะครับเหมือนกับว่าทั้งโชว์เนี่ยมันเฉือนเวลาซอยย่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 อย 2-3 นาที 2-3 นาที โดยเอาเวลาพวกนี้ไปให้ตัวละครที่ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับซึ่งบางช่วงเรารู้สึกแบบว่ามันค่อนข้างเสียเวลา จริงๆในโชว์ 2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมวยปล้ำมันอาจจะมีสัก 4 คู่ 5 คู่ก็พอ แล้วเนื้อเรื่องหลักเนี่ยสัก 2-3 เนื้อเรื่องก็พอ คนอื่นๆก็เป็นพวกสัมภาษณ์หรือว่านู่นนี่นั่นไปนะครับตอนนี้เนี่ยใน NXT มันไม่ได้มีสัมภาษณ์สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ไปในเรื่องของแบบ หนังนะครับเขาจะทำเหมือนหนังมากกว่า ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะครับ แต่ว่า เขาทำเป็นซีนหนังอะทุกคนออกมาขับรถ ตัดภาพมามุมกล้องมีโดรนบินนู่นนี่นั่นคือ production ตรงนี้เขาลงทุนทำค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้มันก็ไม่ใช่เนื้อหาสำคัญอยู่ดี มันก็จะกลายเป็นเดินออกมาแล้วก็แบบว่า เดี๋ยวเนี่ยฉันจะโชว์ความยิ่งใหญ่ของฉันให้เห็น แล้วก็ทุกคนจะได้รู้ว่าพวกเราเป็นยังไง คือ ถ้าจะลงทุนแล้ว build up ด้วย story ของการเป็นหนังอะเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้ เหตุผลก็เพราะว่า บางช่วงบางตอนที่มันขับรถที่มันกินข้าว ที่มันให้อาหารวัวรีดนมวัวเนี่ยบางช่วงใช้เวลาเป็นแบบ 4-5 นาที แล้วแม่งมีบทพูดที่ไม่จำเป็นมากๆนะครับ อารมณ์ประมาณแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะเอาฟาร์มของฉันกลับคืนมา หรือว่าแบบไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่คือผู้หญิงคนใหม่ของเรา เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะโชว์ความเป็นผู้หญิงให้ดู แล้วก็แบบมันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่เป็นสาระสำคัญอะไร แค่มึงมายืนหน้ากล้องแล้วมึงก็พูดก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สกรีนเป็นหนังขึ้นมาขนาดนี้ นะครับ เรารู้สึกว่า NXT เนี่ย มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดครับทำให้เราไม่รู้จะโฟกัสกับอะไร เหมือนกับว่าชอนไมเคิลเนี่ยนะครับเขาเน้นที่จำนวนอะอารมณ์แบบโยนไปโยนไปโยนเนื้อเรื่องไปเป็น 10 10 อัน คนดูชอบอันไหนก็หยิบอันนั้นขึ้นมาต่อเนื้อเรื่องกัน นะครับ ซึ่งเรารู้สึกว่าโหพอมันเยอะมันไม่รู้จะโฟกัสกับอะไร แล้วมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ประทับใจกับเนื้อเรื่องสักอันหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ NXT นะครับสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเขาก็จะมีศึกใหญ่ Vengeance นะครับ ก็ติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ